สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้มีรถไถฟอร์ด แปดสามสี่ศูนย์ เข้าใหม่นะคะ มานำเสนอนะคะ ตัวนี้จะ รถพร้อมใช้งานทุกระบบเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ หากสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือสนใจเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ย้ำนะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ หรือสนใจเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี รถพร้อมใช้งานทุกระบบ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ